สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ประเทศ HI-END City นะครับ
กูเป็นรถอยู่บน จี ที อาร์ มีแต่พ่อในกำลังจะมามีตำรวจในกูทำเป็นงานขับรถแหกด่านอย่างกับเทวดา
มันถึงเวลาแล้วครับทุกคน
ถึงเวลาแล้ว
<laughs> ชาว Mister and Missus Smith หูดังโตทุกท่านบอกทุกคนก่อนนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่พิเศษมากๆเลยนะครับ แล้วผมไม่แน่ใจว่าน้ำลายไหล <laughs> และผมก็ไม่มั่นใจว่ามีใครเคยทำแบบผมหรือเปล่า นั่นก็คือการจะนัดเจอน้องแคนดี้ โอ ซี กับเพื่อนๆอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าผมได้รู้จักน้องแคนดี้ใน ไอ ซี หรือก็คือในเกมประเทศ HI-END City นี่แหละ ซึ่งเรารู้จักกันใน ไอ ซี มาก่อนนะครับ แต่ไม่เคยเจอกันตัวจริง ไม่เคยรู้จักกัน โอ ซี มาก่อนเลย
ตัวเล็กเสียงค่ะ
โทรหา ผมเรียกว่าเด็กข้างไข่ สวัสดีครับสวยๆทำอะไรจ๊ะ
สวัสดีครับสุดหล่อ
อยู่อยู่ไหนครับ
อ๋อตอนนี้ถีบจักรยานอยู่ครับทำไมหรอ
พี่อยู่หน้าสภาปั่นมาหาหน่อยครับ มีอะไรจะคุยด้วย
ได้ครับ
อาเซนนะเสีย
โห
เดี๋ยวพอน้องแคนดี้มาเมื่อไหร่ผมจะถามน้องแคนดี้ว่าเออเรารู้จักกันมานานแล้วนะเว้ยเราเจอกัน โอ ซี ได้หรือเปล่า ถ้าถ้าแว้นจังเลยนะ
เออแน่นอนครับ
ตกหรอกเบรกไม่ได้น้องแคนดี้นะโอ้ย
ครับ
คิดถึงคิดถึงพี่ไหม
คิดถึงมากเลยนะ
อ่าขอมุกจีบพี่วันนี้มุกหนึ่งได้ไหมคือเขาชอบ
โหมุกจีบเหรอ
จีบผม ใช่ใช่ขออุ้ย แม่งขัดจังหวะกูชิบเป่งเลย พี่อะเคยพูดกับน้องแคนดี้ไปแล้วใน อี พี สามหรือสี่ไม่รู้ว่าเราลองคบกันดูไหมเราถ้าเกิดแบบสนิทกันใน ไอ ซี แล้วอย่างเงี้ยค่อยลามไป โอ ซี ก็ได้เลยจะเต้นทำไม ก็นั่นแหละอย่างที่พี่เคยพูดกับหนูไปว่าเราอะถ้าเกิดแบบสนิทกันใน ไอ ซี แล้วอะวันหนึ่งพี่อยากแบบนัดจบ โอ ซี
โห
พี่ไปที่ห้องแล้วหนูก็เต้นอย่างงี้ให้พี่ดูก็ได้แบบเอออย่างเงี้ยแหละพี่ไม่คิดอะไรหรอกโอ้
อื้อหือ
เออหือเออไม่ไหวละไม่ไหวละไม่ไหวละ
พูดว่าอะไรนะ
เออหือหือไม่ไหวละไม่ไหวละเอื้อ ละไม่ไหวละเอื้อ ไปสยาม
จริงหรือเปล่าเอาดี
จริงๆนะเจอกันจริงๆก็แบบไปคุยกันอะไรเงี้ยแบบเจอกันเฉยๆไม่มีอะไรไม่ต้องคิดมากเออนั่นแหละเจอกันเนาะทางนั้นน่ะ
ๆไม่ไม่เจอหนูอ้วน
เดี๋ยวพี่ เจอ เออไม่เป็นไรอ้วนก็ไม่เป็นไรคนก็อยากเห็นแคนดี้ตัวจริงว่าหน้าตาเป็นไงพี่ก็อยากเห็น
เป็นเป็นเป็น
ไม่เป็นไรจริงๆพี่นานๆทีไปกรุงเทพขอขอเจอหน่อยได้ไหม
เป็น อืมขอคิดดูก่อนได้ไหมประมาณสองสามปี
โอเคสามปีผ่านไปไวเพราะตัดต่อนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ถามน้องแคนดี้แล้วก็เล้าหรือน้องแคนดี้นะครับจนน้องแคนดี้เนี่ยเขายอมเจอกับพวกเรา เดี๋ยวเราไปเจอแคนดี้กันทุกคน
เอาละครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมนัดกับน้องแคนดี้ไว้ที่สยามนะครับ เราก็เลยจะพาทุกคนเนี่ยไปดูหน้าน้องแคนดี้นัดจบ โอ ซี อ่ะมาถึงกรุงเทพคิดดูแล้วกันนะครับ มาแล้วจ้ารถไฟฟ้ามาหานันนอน
เอาละครับท่านผู้ชมเรากำลังเดินทางไปหาน้องแคนดี้ไกลขึ้นทุกวินาทีแล้ว
ฮัลโหล อยู่ไหน
หนูกำลังเดิน
เดินเดินไปไหน
ยังเดินไปหามันอยู่ไกลมันอยู่คนละฟากกันเลย
ให้พี่รอไหนนะพอสาย
เดี๋ยวนะ
อ่าอ่าอ่าพี่รออยู่พารากอนด้านหน้าพารากอนนะ
ได้ได้ได้
เอาไซฮาสเราจะต้องมีท่าในการนั่งแอคนิดนึงนะครับทุกคนเพราะว่าการเจอมันต้องประทับใจน้องแคนดี้เห็นน้องแคนดี้จะต้องตกหลุมรักวิทยาแน่นอน ห้าม นานจัด ห้ามพี่ตึงไหมน้อง พี่ตึงป่ะ ผมเมื่อยแล้วว่ะแม่งไม่มาที นานเกินว่ะโทรหาก่อน นานเกิน ชิงบอนี่ โอเซเราอาจจะโดนเท ตอนนี้น้องไม่รับสายเรานะทุกคน ชิบหายแล้ว ผมนัดน้องสามทุ่มตรงตอนนี้สามทุ่ม ครึ่งมีเบี้ยวแล้วงานเนี้ย อ้าวอ๋อโหล
ฮัลโหล
อยู่ไหน
อยู่ไหนอะถึงแล้วถึงแล้ว
อยู่ตรงไหนครับ
หน้าเป็นสิวบ้างแล้วแต่ ไหนอะ
เฮ้ยเป็นสิวพูดดักเหรอกลัวไม่สวยอะครับ
ใช่กูไม่สวยค่ะ
เดินมา
ไหนอะ
เดินมาหน้าพารากอนหน่อยครับหนูก็เดินมาหน้าพารากอนเดี๋ยวหนูก็จะเจอคนหล่อๆสวยๆยืนอยู่ครับ
เออ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วใช่ปะเอ้ยใช่ <laughs> ขอต้อนรับน้องแคนดี้ เฮ้ยตัวจริงปะเนี่ย อุ้ยอุ้ยตัวจริงปะเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ ตัวจริงต้องมีปากฉลามนะครับได้พกมาหรือเปล่า สวัสดีคนในช่องหน่อยได้ไหมคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อแคนดี้ค่ะ
ชื่อแคนดี้เหรอ เขินไหม เขินแล้วหันหลังทำไมเนี่ยเจอกันครั้งแรกอ่ะทุกคนดูนี่ เฮ้ยน้องสูงสูงเท่าไหร่
สองร้อย
เดี๋ยวมึงจะมึงจะโดนต่อย โอ ซี ผมมันไม่ได้เตรียมนะเว้ยอันนี้คือรู้จักใน ไอ ซี จริงๆจริงๆเลยแล้วก็มานัดเจอ โอ ซี นี่ก็เจอครั้งแรกเลยวินาทีแรกเลยความรู้สึกเป็นยังไงครับอุ๊ยโทษชนขอโทษขอโทษความรู้สึกเป็นยังไงครับ แคนดี้แต่ตัวจริงหนูน่ารักนะแต่ตัวจริงหนูน่ารักนะโอ้โหส้นตีนเลยยินดีที่ได้รู้จักครับ ขอดูหนูซิวหน่อยได้ไหม เฮ้ยหนูน่ารักมากอันนี้ผมพูดจริงอะน้องน่ารักนะน้องหน้าตาดีเฮ้ยจริงๆหนูหน้าตาดีมากเฮ้ยไหนขอดูอีกครั้งหนึ่งได้ป่ะขอดูขอดูหน้าชัดๆหน่อยได้ป่ะมาเนี่ยหนึ่งสองสาม วิส คือผมไม่เคยเห็นหน้าน้องมาก่อนอะเพราะว่าในไลน์น้องเขาใช้อะไรนะรูปอะขอดูหน่อยได้ไหมขอรูปขอโชว์รูปในไลน์หนูหน่อยได้ไหมเพราะว่า ไอ จี น้องก็ไม่เล่น ไอ จี น้องดูดู ไอ จี น้องนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเปิด ไอ จี น้องให้ดู อุ้ยเอาขึ้นแล้ว เอาเดี๋ยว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  เดี๋ยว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  ก่อนหน้านี้มันไม่มีรูปผมเพิ่งอันนี้ผมพูดจริงอะตะกี้ตอนนั้นนี่ปิดรูปไม่ใช่เหรอ อันเนี้ยขอดูดูรูปในไลน์น้องหน่อยอันนี้คือรูปในไลน์แคนดี้มันจะเป็นตัวการ์ตูนผมก็ไม่รู้ว่าตัวจริงอ่ะน้องอ่ะหน้าตาเป็นยังไงเพราะว่าในกล้องอ่ะมันเป็นฟิลเตอร์เดี๋ยวจะพาน้องแคนดี้มานี่ไปไหน ไปยืนไปงกหัวทำไม หนูเขินกล้องหรือหนูเขินคนหรือหนูเขินพี่อู๋
เขินพี่อู๋ค่ะ
อ๋อโอเคคือ ไอ ซี เขาเป็นแฟนผมใน ไอ ซี นะครับแล้วเราก็แบบนัดมาเจอ โอ ซี นะฮะแล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นนี่แหละอ่าหน้าตาน้องก็ประมาณนี้แหละ โอเคโอเคโอเคปะเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูนี่ดีกว่าเดี๋ยวพาน้องไปกินข้าวด้วยแล้วก็พาไปเจอคนหนึ่งผมจะพาทุกคนไปเจอเจนโล่คนในแก๊งผมนะเขาอยู่นี่แหละเดี๋ยวเดินไปแล้วไหนขอดูปากฉลามที่พกมาหน่อย ไม่ แคนดี้แคนดี้แคนดี้มานี่แคนดี้มานี่มานี่มานี่ อันนี้เราคุยเจนโล่ เฮ้ยเจนโล่มึงอยู่ไหนวะกูเจอแคนดี้แล้วว่ะ
ผมอยู่หน้าสยามเซ็นเตอร์ครับพี่ตะเกีย
โอเซโอเซรอพี่แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไปด้านหน้าสยามเซ็นเตอร์นะเดี๋ยวหนูเดินเข้าไปเฮ้ยว่าไงวะไอ้เจนโล่นะเฮ้ยหนูว่าไงวะเฮ้ยว่าไงวะไอ้เจนโล่ นี่มานี่มานี่มานี่เจนโล่ เฮ้ยเพื่อน ลูกไอ้เจนโล่เพิ่งเจอ โอ ซี ครั้งแรกในชีวิต
รับจบเลยใช่ไหมครับพี่ครับ
รับจบเจนโล่
ขอกี่ครั้งก็ไม่เคยเปิดเปิดหน้าให้ดูสักที นี่จะเป็นครั้งที่ประมาณสามล้านแล้วที่ไม่ยอมเปิดหน้าและตอนนี้มาเห็นเต็มๆเลยเฮ้ย
น้องเขากลัวไอ้เหี้ย น้องเขากลัวจริงด้วยกูบอกเลยทักคิยะเจนโล่แล้วก็แคนดี้ขาดพี่เมย์ตัวตึงแต่พี่เมย์ไม่มา
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็พาแก๊งซูซูรันของพวกเรานะครับผมไปกินข้าวกัน
เจนโล่
สวัสดีครับพี่
เฮ้ยเขาเห็นคนเห็นหน้าเจนโล่แล้วได้อยู่
เดี๋ยวรอติดตามเดี๋ยวจะมี story อีกด้านหนึ่งด้วยในฝั่งของพี่เว้ย
ไม่ไม่ไม่พี่
คือฝั่งของอูอ่ะอูมันอ่ะ
ไม่กูจะให้มึงอ่ะ
แม่งแบบทำให้พี่ดูไม่ดี
กูจะให้มึงมาอยู่ในแก๊งกูจริงๆ
เป็นลูกน้อง
ใช่
จริงๆฝั่งของพี่คือดีมาก
อะไรมึงบ่น
เออเดี๋ยวอูมันจะชอบมาใส่ร้ายพี่ว่าพี่เป็นตัวโกงนั่นนู่นนี่จริงๆพี่เนี่ย
บ่นเหี้ยอะไรเดี๋ยว บ่นเหี้ยอะไรเดี๋ยว
ทำเพื่อสังคมน้อง
ดูแคนดี้ต่อดีกว่าเดี๋ยวเล่นเสร็จปั๊บเรารอคิวอยู่ได้คิวปุ๊บเดี๋ยวเขาไปกินข้าวกันให้พี่ป้อนไหม เอาเชี่ย ส่งจุ๊บกันค่ะ จุ๊บมั่ว ท่านั่งเขาสุดซอยขนาดไหนเอ้า มานั่งนั่งไปเลยก็ได้ โอเค ใน ไอ ซี หนูเป็นแฟนใคร
เป็นแฟนพี่ทาคิยะ
อะไรนะ
แฟนพี่ทาคิยะ
ทาคิยะ
ใช่
แล้วหนูเป็นลูกสาวของแก๊งอะไร
แก๊ง ดี เอ็น
หรอแล้วหนูดีใจไหมที่พี่ไปช่วยหนูออกมา ไม่ดีใจอ่ะได้กูกลับไปแทงให้ตายแม่งดีใจไหม
อยากไปเขาก็ไป
แล้วพี่อู๋จุนกับพี่ทาคิยะใครหล่อกัน ฮะ อุ้ย สาวเขามีใจ ให้ใครมันตึงวะ ใครมันอยากง่ายกับแก๊งเราเปล่า ไอ้เจโร่ มึงไปเอาน้ำให้กูดิ <laughs> มาเจอน้องแคนดี้ครั้งแรกแบบ โอ ซี ดีใจไหมที่ได้เจอกัน น้องเขาจะเป็นคนไม่ค่อยกล้าพูดแล้วก็ขี้เขินโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันใน ไอ ซี โอ ซี ไหม อาติเจ้าเดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคนเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวว่ากัน มากินน้ำให้พี่ไปซื้อไปตักน้ำให้พี่หน่อยได้ไหม ค่าอะไรอ่ะ อุ้ย เอาน้ำเปล่า
อยากได้แบบน้ำจิตน้ำใจอะครับ
ขอบคุณนะ นี่เป็นท่าแคนดี้จ้วงน้ำแข็งนะครับทุกคนทุกคนรอดูนะ ดูท่าแคนดี้จ้วงน้ำแข็งนะฮะ โอ้โห
ธรรมะทแมงแข็งแรงมาก
โอ้โห สุดยอดเลยฮะ
บึกบึนสมเป็นชายชาตรี
เอ้ยรู้ป่าวว่าหนูเป็นผู้ชายนะเนี่ย
ลองหัวด้วยลองหัวด้วยค่ะ
โอเค
ร้านชาบู
สวยมากครับ อย่าตกนะ พี่ไปด้วยกันดีไม่เสียใจ ฝากบอกเขา ฝากให้คนรักไหม ถ้าวุ่นวายถ้ามากไปขอโทษที ฝากบอกเขา yeah ให้ทุกคน
ให้ดี
ร้องเพลง ไม่เหมือนฉันที่มันรู้ดี แต่แล้วนะ เย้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  สวัสดีครับสลา ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับผมและเป็นคนที่ชอบเล่นเกม FiveM นะตอนนี้ผมเปิดประเทศชื่อว่า HI-END City และต้อนรับประชาชนจำนวน ในเมืองนี้เนี่ยเป็นธีมเมืองโลกอนาคตแนว cyberpunk และแน่นอนว่ามีผมเป็นนายก ใครที่สนใจอยากดูผมเล่นเนี่ยไปดูในช่องเกม Mister OAUJUN ได้ หรือถ้าคุณอยากเป็นส่วนหนึ่งในประเทศ HI-END City สามารถขอ whitelist ฟรีผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ที่ใต้คลิปเลย แล้วเจอกันในประเทศนะสลา ไปดูคลิป